รายการธรรมรับอรุณเสนอ สารคดีธรรมพุทธศาสตร์ วันนี้เสนอตอน ความเพ่งเล็ง ความคิดปองร้าย ความเห็นผิด โดยนางจันทิมามุทุกัน อดีตรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการธรรมะรับอรุณได้นำคำบรรยายพุทธศาสตร์ซึ่งเป็น บทประพันธ์ของพันเอกปิ่นมุทุกัน มาได้อธิบายให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบกันในเรื่องของ ศาสตร์ของศาสนาพุทธ คำว่าศาสตร์นี้เราก็อาจจะแปลตาม พจนานุกรม ว่า เป็นระบบวิชาความรู้ ทางด้านพระพุทธศาสนา ซึ่งเมื่อเราทราบถึงความรู้ทางด้านศาสนาขึ้นมาก็สามารถที่จะ นำมาปรับให้เข้ากับวิถีชีวิตประจำวันของเราทำให้ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมะในลักษณะของพุทธศาสนิกชนที่ดีเป็นผู้ที่สามารถอยู่ในวงสังคมที่สงบสุข แล้วก็นำความเอ่อเป็นมงคลชีวิตมาให้แก่ผู้นั้นๆได้เดินทางไปในสิ่งที่ พระพุทธองค์ได้ทรงสั่งสอนไว้ให้เป็นคนที่ดี ทำความดีไม่ทำความชั่วและก็มีจิตใจที่สะอาดผ่องแผ้ว รายการธรรมะรับอรุณได้ บรรยายถึงเรื่องของธรรมะหลายตอนด้วยกันมาแล้ว ขณะนี้เราได้เข้าสู่เรื่องของกรรมบท แล้วก็ได้อธิบายเรื่อง กายกรรมวจีกรรม แล้วก็เป็นเรื่องของมโนกรรมในวันนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่า จิตใจของเราเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ส่วนที่สำคัญ ของร่างกาย ร่างกายของคนเราก็นับว่าเป็นความสำคัญที่เห็นเห็นกันอยู่แล้วแต่ว่ามโนกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่จะสั่งใจอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่า สำคัญเป็นอย่างยิ่ง มโนกรรมก็คือกรรมที่ทำด้วยใจ ก็ได้แก่ความคิดความนึกนั่นเอง การกระทำของคนเราที่เราทำโน่นทำนี่ ตั้งแต่เช้ายัน เข้านอน หรือว่าเราทำในลักษณะต่างๆกันด้วย อาชีพของเรา หรือด้วยการที่เรา ทำงานต่างๆก็ตามเนี่ย สิ่งที่เราเห็นชัดๆก็คือ เราทำด้วยกาย และก็มีจิตใจที่จะแนะนำให้เราทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้น การที่เรา จะเข้าใจถึงเรื่องของกายกรรมซึ่งเราได้พูดไปแล้วเมื่อสองครั้งที่แล้ว ทำให้เราเข้าใจลึกซึ้งและละเอียดแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของจิตใจคือมโนขึ้นมาก่อน มโนนี่เป็นชื่อของ ทวารชั้นใน ซึ่งเราเรียกกันว่ามโนทวารซึ่งแปลว่าประตูใจ กรรมที่ทำตรงทวารนี้ก็เรียกว่ามโนกรรม คำว่ามโนกรรม ที่ บางท่านได้แปลกันไว้ว่ากรรมที่ทำด้วยใจ หรืออาจจะแปลในความหมายว่ามโนกรรม คือกรรมที่ทำทางใจ อย่างนี้ก็จะ ชัดเจนดียิ่งขึ้น คำว่าด้วยกับคำว่าทาง มีส่วนต่างกันอยู่บ้างคือใช้คำว่าด้วยก็หมายถึงว่าเป็นเครื่องมือ ถ้าใช้คำว่าทาง ก็หมายถึงช่องประตูที่ทำออกไป ขอให้นึกถึงพระราชาผู้ปกครองประเทศสมมุติอยู่องค์หนึ่ง ประทับอยู่ในวัง ที่วังนี้ก็มีประตูอยู่หนึ่งประตูที่เรียกว่าประตูวัง นอกวังโน้นก็มีกระทรวงสำหรับเป็นที่เสด็จไปทรงบริหารราชการอยู่อีกสองกระทรวง เรียกว่ากระทรวงกายกับกระทรวงปาก จะเรียกว่าประตูโยธากับประตูต่างประเทศก็ย่อมได้ ปกติเมื่อประทับอยู่ที่วังก็ทรงวางแผนเสร็จแล้วก็เสด็จไปสั่งการแก่กระทรวงทั้งสองนั้น แล้วแต่จะเป็นงานของกระทรวงใด แต่ว่าจะเสด็จไปกระทรวงใดก็ตาม ก็จะต้องผ่านประตูวังก่อนเสมอ นี่ก็เช่นเดียวกันจิตที่ครองร่างกายอยู่นี้ก็เหมือน ก็อยู่ที่ เราเปรียบเทียบกับพระราชาที่ครองเมือง มีทางออกว่าราชการสามทางด้วยกัน คือทางกายทางวาจาและทางใจ ทางใจนั้นเราเรียกว่ามโนทวาร มโนทวารนี้ถ้าจะเปรียบก็เหมือนกับประตูวัง พระราชาจะเสด็จไปที่กระทรวงไหนก็ต้องผ่านประตูก่อนเสมอ จิตก็เหมือนกัน ถึงจะสั่งการทางกายทางวาจาก็ต้องผ่านมโนทวารก่อนทุกครั้ง คำว่ามโนนั้นก็หมายถึงมโนทวาร คือชื่อของประตูช่องหนึ่ง ส่วนคำว่าจิต หมายถึงธรรมชาติที่คิดเป็นจิตนั้นเวลาคิดต้องคิดที่มโนทวาร ส่วนกรรมทั้งที่เป็นที่ทำทางกายทั้งที่ทำทางวาจาก็ย่อมผ่านมโนทวารมาแล้วทั้งนั้นคือจิตต้องคิดมาแล้ว ถ้ากายเคลื่อนไหวเองอย่างเช่นคนชักดิ้นชักงอหรือปากพูดไปเองอย่างเช่นคนเพ้อเจ้อ การชักและการเพ้อนั้นเกิดขึ้นจากภายนอก คือเกิดจากความวิปริตทางร่างกายเท่านั้น มิได้ผ่านออกมาทางมโนทวาร ก็ไม่จัดว่าเป็นกรรม ไม่เป็นบาปแต่เป็นบุญ หรือว่าจะถือว่า ไม่ใช่เป็นการทำกรรม ก็ไม่จัดว่าเป็นบาปหรือเป็นบุญอย่างไรทั้งสิ้น จำนวนมโนกรรมที่ท่านแสดงไว้สามอย่างหรือสามเรื่อง ก็ได้แก่ หนึ่ง อภิชฌาคือความเพ่งเล็ง สอง พยาบาทคือความคิดปองร้าย สาม มิจฉาทิฏฐิคือความคิดหรือความเห็นที่ผิด ความคิดของคนก็มีมากมายหลายเรื่อง จนตัวเราเองก็นับไม่ไหว ว่าในช่วงวันหนึ่งวันหนึ่งนั้นเราคิดอะไรไปกี่ร้อยเรื่องกี่พันเรื่อง แต่เหตุใดในกรรมบทนี้ท่านจึงแสดงไว้สามอย่างเท่านั้น พอจะเห็นเหตุผลได้ง่ายๆก็คือท่านวางตามสายของกิเลส กิเลสในใจของคนเรานั้นมีอยู่สามสาย ได้แก่สายโลภะสายโทสะและสายโมหะ บางทีอาจจะใช้คำว่ากิเลสตามตระกูล มโนกรรมสามอย่างนั้นสืบเนื่องมาจากไหนและเหตุใดจึงมีสามอย่างสามประการ แล้วก็เหตุใดท่านจึงกำหนดเอาสามเรื่องนี้มาเป็นมโนกรรม ก็เพราะว่ากิเลสตัวการ เดิมมันมีอยู่สามสายหรือสามตระกูลสามเง่า คือเง่าโลภะ เง่าโทสะและเง่าโมหะ เมื่อเง่ามันมีสามสาย เวลางอกขึ้นก็เป็นกรรมก็เลยมีสามตรงกันพอดี เหมือนกับเราเอาหัวหอมสามหัวฝังลงไปในดิน เวลามันงอกขึ้นก็เป็นสามกอ เรื่องกรรมบทนี้ก็เหมือนกัน ขอให้สังเกตว่าอภิชฌาก็งอกขึ้นมาจากโลภะ คือโลภ แล้วจึงเพ่งเล็งในทรัพย์ของคนอื่น ตอนเพ่งเล็งนี้ก็เป็นกรรมแล้วแต่เป็นกรรมที่ทำอยู่ในใจ พยาบาทก็เหมือนกัน งอกขึ้นมาจากโทสะ คือมีความโกรธ ประทุษร้ายแล้วจึงผูกพยาบาทเขา มิจฉาทิฏฐิก็งอกขึ้นมาจากโมหะเพราะหลงไม่รู้จริง จึงเกิดความเห็นผิด ชั้นของอกุศลกรรม ชั้นของอกุศลมูล และชั้นอนุสัย ก็มีความหมายที่แตกต่างกันไปดังนี้ ในชั้นอนุสัยคือกิเลสอย่างละเอียด นอนนิ่งอยู่ในส่วนลึกของจิต ถ้าไม่มีอะไรกระทบ ก็ไม่แสดงอาการก่อกวนออกมาภายนอก เหมือนกับตะกอนที่จมอยู่ก้นตุ่ม ต่อเมื่อถูกกวนขึ้นจึงลอยขึ้นมาทำให้น้ำขุ่น อนุสัยทั้งหมดมีอยู่เจ็ดอย่าง ชั้นของอกุศลมูล คือกิเลสที่ฟักตัวขึ้นมาจนจะระเบิดขึ้นเป็นกรรมแล้ว ชั้นอกุศลกรรมคือกรรมที่ทำทางใจ ได้แก่ความนึกคิดไปตามอำนาจของกิเลสชนิดนั้นๆ ทีนี้มาถึงความหมายของคำว่าอภิชฌา อภิชฌานั้นแปลว่าความเพ่งเล็ง หมายความว่าเพ่งทรัพย์ของผู้อื่น จะเอามาเป็นของตนโดยทางทุจริต เรื่องนี้เป็นเรื่องของความอยาก เช่นเดียวกับโลภะ แต่แรงกว่า เผาลนจนจิตใจของตนทนไม่ได้มากกว่า คือคนที่มีโลภะนั้นเป็นคนที่มีความอยากได้ในทางทุจริต ก็คือความอยากมันแรง จะรอแสวงหาโดยวิธีสุจริตก็ไม่ทันใจ ก็เลยตัดสินใจเอาว่าเอาละ ขโมยเขาก็เอา โกงเขาก็เอา ถึงขั้นนี้ก็เป็นโลภะ แปลว่าอยากในทางทุจริต ขั้นนี้เป็นเพียงอกุศลมูลเท่านั้น ทีนี้อยากไป อยากไป ก็ไปเจอตรงที่เอาจริงเข้า จะปล้นบ้านนี้ จะโกงเงิน เงินรายนี้ จะตีชิงเอากับคนนี้ เพ่งเล็งเจาะตัวลงไปอย่างนี้ มุ่งเข้าสู่จุดที่จะทำความชั่ว อย่างนี้เรียกว่าอภิชฌา มีข้อเปรียบเทียบว่ามีนายพรานนกคนหนึ่ง อยากหายิงนกมาแกงกิน จึงแบกปืนเดินเข้าป่าเที่ยวหานก เดินผิวปากไปตามป่า ตาก็ส่ายหานก ครั้นเที่ยวไปเที่ยวไป มองไปเห็นนกตัวหนึ่งจับอยู่บนกิ่งไม้ ตัดสินใจว่าเอาละ เอาตัวนี้เนี่ย แล้วก็เริ่มจัดแจงเดินย่องย่องย่อตัวเข้าไปประทับปืนแล้วก็เล็ง พฤติการของนายพรานนกนี้แบ่งเป็นสองตอน คือตอนเดินหานกกับตอนเจอนกแล้ว พอเดินตอนที่เดินหานก จิตก็เกาะเกี่ยวอยู่กับการอยากได้นก แต่ความอยากก็ยังรัดตัวเพียงหลวมๆ ยังเดินผิวปากได้สบายๆ แต่ครั้นตัดสินใจว่าเอาละเจ้านกตัวนี้แน่ ตอนนี้จิตใจของแกทั้งหมดก็จะเพ่งเล็งเข้าสู่นกตัวนั้น ฝีเท้าก็จะลดลง เดินย่องย่อง เรียกว่าเล็ง เต็มที่ในขณะนั้น บ้านช่องลูกเมียลืมไว้หมด ลืมแม้แต่ตัวเอง แทบว่าจะหยุดหายใจเอาทีเดียว ใจนั้นเล็งอยู่ที่นกตัวเดียวเท่านั้น พฤติการของคนถูกกิเลสสายโลภะครอบงำก็เหมือนกัน คือมีสองตอน ตอนโลภะ คนเรา มีแต่อยากในทางทุจริต อยากไปเรื่อยๆ เข้าวัดเข้าวาดูหนังดูละครไปเรื่อยๆ โลภะก็เผาใจกรุ่นไปเรื่อยๆ เปรียบกับตอนที่นายพราน แบกปืนเดินเข้าไปในป่าอย่างช้าๆ เดินไปเรื่อยๆ ผิวปากเล่นไปเรื่อยๆ ส่วนความอยากได้นกก็กรุ่นไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นตอนหนึ่ง ทีนี้ขณะที่ความโลภเผาใจกรุ่นอยู่นั้น เกิดไปเจอช่องทางที่จะทำ เรื่องทุจริตเข้า อย่างเช่น เห็นบ้านที่เขานอนเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ หน้าปีนขึ้นไปขโมยของ เลยตัดสินใจว่าเอาละตอนนี้ เป็นอภิชาเปรียบกับตอนนายพรานเจอนกเข้าไปแล้ว จากข้อเปรียบเทียบนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าพฤติการทางจิตใจ ระหว่างที่ตกอยู่ในอำนาจโลภะกับตอนที่ตกอยู่ในอำนาจอภิชานั้นต่างกันอย่างไร แล้วก็ทราบได้ด้วยว่า อภิชานั้นเผาลนจิตใจได้มากกว่าตอนเป็นโลภะ ความเพ่งเล็งที่เป็นอภิชานั้น เฉพาะที่เพ่งเล็งไปตามอำนาจของโลภะเท่านั้น คือเพ่งเล็งจะทำทุจริต ถ้าเพ่งเล็งด้วยอำนาจอย่างอื่นไม่ใช่อภิชา อย่างเช่นเห็นของคนอื่นสวยๆแล้วก็ถูกใจ แล้วหมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาให้ได้ แต่จะซื้อเอาจะขอเอา หรือแข่งขันเอา ความเพ่งเล็งหมายมั่นปั้นมืออย่างนี้ไม่ใช่อภิชา ที่เป็นอภิชามีอย่างเดียวเท่านั้น คือความเพ่งเล็งที่จะให้ได้มาโดยทางทุจริต ความเพ่งเล็งนี้ แม้ว่าจะเป็นเพียงความคิด นึกก็จัดว่าเป็นกรรม กรรมในชั้นนี้ในทางโลกยังไม่รับรู้ เช่นการลักทรัพย์ กฎหมายจะเอาโทษต่อเมื่อผู้ลักได้ลงมือลักแล้ว เพียงแต่คิดจะลักก็ยังไม่ผิดกฎหมาย ทางศีลก็เหมือนกัน ศีลจะขาดต่อเมื่อลงมือลัก เพียงแต่คิดจะลักศีลยังไม่ขาด แต่กรรมบทนี้เป็นเรื่องธรรมะ ละเอียดกว่ากฎหมาย ละเอียดกว่าศีล ถือความเปลี่ยนแปลงทางจิตใจเป็นเกณฑ์ คือว่ากันว่าการทำอะไรอะไรจะถูกหรือจะเสียมีที่ให้ดูอยู่สองที่ คือดูที่ผู้ถูกทำกับดูที่ตัวผู้ทำนั้น ถ้าเป็นกฎทางโลก กำหนดให้ดูทางเดียว คือดูที่ผู้ถูกทำว่ามีอะไรเสียหรือไม่ ชีวิตร่างกายของเขาเสียไหม ทรัพย์สมบัติของเขาเสียหรือไม่ เกียรติยศชื่อเสียงของเขาเสียไปไหม รวมความว่าดูเขา แต่ถ้ากฎทางธรรม กำหนดให้ดูทั้งสองทางคือดูเหมือนกฎทางโลกนั้นด้วย แล้วก็ย้อนมาดูตัวผู้ทำด้วยว่ามีอะไรเสียหรือไม่ถ้ามีเสียหายอยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง ก็จัดว่าเป็นกรรมชั่วไม่ดี รวมความว่าทางโลกจะดูเขา ทางธรรมะต้องดูทั้งเขาทั้งเรา ตามข้อเท็จจริงนั้นการกระทำบางอย่างหรือบางจังหวะความเสียหายเกิดแก่ผู้ทำโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่มีอะไรจะเสียเลย แต่ก็มีเหมือนกันคล้ายๆกับคนที่ควักของโสโครก หมายจะขว้างใส่คนอื่น ควักไว้แล้วบังเอิญคนนั้นไม่ผ่านมาจึงไม่ได้ขว้าง เลยโยนของโสโครกนั้นทิ้งเสีย อย่างนี้ถ้าดูที่คนอื่นเราจะเห็นว่าไม่มีอะไรเสียหาย แต่ถ้าลองย้อนกลับมาดูตัวเราผู้ทำดูบ้าง อะไรที่เปื้อนมือก็แน่ละลงได้ควักของสิ่งของโสโครกไว้แล้วถึงจะได้ขว้างหรือไม่ได้ขว้างมือเราก็เปรอะเปื้อนไปแล้ว เช่นเดียวกัน คนเราลงได้เกิดอภิชฌาแล้วจะ ได้ทำความเสียหายแก่คนอื่นหรือไม่ก็ตาม ถ้าย้อนกลับมาดูที่ตัวเราเองก็จะพบว่า อภิชฌานั้นได้ทำรอยเสียหายลงไปในจิตแล้ว ฉะนั้นอภิชฌาจึงจัดว่าเป็นกรรมอย่างหนึ่งซึ่งเราจะต้องรับผลต่อไป ทีนี้มาถึงคำว่าพยาบาท คำว่าพยาบาท ออกจาก ภาษาบาลี ที่กล่าวว่าพยาปาโทแปลว่าโทษเครื่องทำความพินาศหมายความอย่างไทยๆเราว่าความปองร้ายหรือว่าความอาฆาต ผูกใจที่จะแก้แค้นเขา เมื่อเวลาเราขัดใจใคร เราอยากจะทำร้ายเขาแต่มันทำยังไม่ทันเพราะไม่มีช่องหรือไม่มีเครื่องมือ หรือไม่มีเวลาก็แล้วแต่จึงผูกใจแค้นเอาไว้ก่อน การจะทำการแก้มือ หรือว่าแก้แค้นในวันข้างหน้า เป็นการแก้แค้นนั้นความผูกใจที่จะแก้แค้นนั่นแหละที่เรียกว่าพยาบาท สมมุติว่าเราเป็นนักเรียนกำลังวิ่งเล่นอยู่ในสนาม เวลาโรงเรียนหยุดพัก ทีนี้เล่นไปเล่นไปถูกนักเรียนคนหนึ่งแกล้ง เรารู้สึกเจ็บใจคิดว่าจะจะว่านักเรียนคนนั้นให้เจ็บๆให้สมโกรธ แต่พอกำลังจะว่า ครูเกิดเคาะระฆังเข้าห้องเรียน ก็เลยว่าไม่ทันจึงผูกใจไว้ว่า เก็บไว้ก่อนขอเก็บไว้ตอนโรงเรียนเลิกทีเถอะ นี่ก็คือความผูกใจไว้ว่าจะทำลายเขาในเวลาต่อไปนั่นเองเรียกว่าพยาบาท เรื่องของผู้ใหญ่ที่คิดขยายออกดูก็เหมือนกัน คิดผูกใจจะหาช่องทางฆ่าเขาผูกใจจะทำลายเขา และผูกใจจะว่าเขาให้เสียหาย ผูกใจจะเผาบ้านเผาเรือนเขาก็เรียกว่าเป็นความพยาบาททั้งนั้น เรามาทบทวนกันอีกทีความผูกใจที่เรียกว่าพยาบาทนั้นคือความผูกใจที่จะทำความฉิบหายให้แก่คนอื่นเท่านั้น เอาความฉิบหายเป็นเครื่องวัดเจตนา เจตนาต้องเล็งผล คือความฉิบหาย จึงจะเรียกว่าพยาบาท ถ้าเล็งผลอย่างอื่น ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ความพยาบาทเช่นเดียวกัน อย่างเช่นนักเรียนคนหนึ่งทำความผิดวันนี้ครูผูกใจไว้ว่าพรุ่งนี้จะต้องลงโทษ ความผูกใจอย่างนี้ไม่เป็นพยาบาทเพราะอะไร เพราะว่าครูไม่ได้มุ่งจะให้นักเรียนคนนั้นฉิบหาย แต่มุ่งความดีความเจริญแก่นักเรียน คือจะให้กลับตัว เป็นจุดสำคัญ ส่วนการลงโทษนั้นเป็นเพียงอุบาย เมื่อลูกทำความผิด พ่อแม่ผูกใจไว้ว่าจะต้องทำโทษ ก็ไม่ใช่พยาบาท เพราะว่าไม่ได้มุ่งความฉิบหายแก่ลูก ผู้บังคับบัญชาก็เช่นเดียวกัน ผูกใจไว้ว่าจะลงโทษทหารที่ทำผิด โดยมุ่งให้กลับตัวเป็นคนดี การผูกใจนั้น ก็ไม่เรียกว่าเป็นความพยาบาท ตกลงว่าการผูกใจที่เป็นพยาบาทนั้น ก็เอาเจตนามุ่งความฉิบหายเป็นสำคัญ จะให้เกิดความฉิบหายอะไรก็แล้วแต่ คือจะให้เขาต้องฉิบหายในทรัพย์สิน ฉิบหายในชื่อเสียง ฉิบหายในลูกเมียครอบครัว ฉิบหายในเรื่องของความสุข หรือฉิบหายในชีวิต เป็นอันว่าผูกพยาบาททั้งนั้น มีหลายคนคิดกันว่าการผูกพยาบาท เป็นความดีในบางกรณี อย่างเช่นความกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณ ต้องระคนด้วยความพยาบาท กตัญญูจึงจะเข้มข้น ประชาชาติที่ไม่รู้จักพยาบาทเสียเลย เป็นการให้โอกาสแก่ชนชาติศัตรูด้วยความโง่เขลา ความคิดเห็นอย่างนี้เราก็น่าจะรับพิจารณาด้วยเหตุผล และน่าจะพิจารณาให้กว้างขวางถึงคุณและโทษของความพยาบาททุกสถานที่ด้วย ว่าเรื่องใครผูกพยาบาทใครกันแน่ ที่ว่าการผูกพยาบาทนั้น คนเราเมื่อถูก โมหะเข้าบังปัญญา เวลาผูกพยาบาทก็มักจะเข้าใจว่า เราจะทำความฉิบหายให้แก่ผู้อื่น หรือเอาความพยาบาทผูกไว้กับคนโน้นคนนี้ คนที่เราปองร้ายนั่นเอง แต่ความจริงแล้วผิดถนัด ที่ถูกคือเราผูกใจของเราเองไว้กับความพยาบาท หรือผูกไว้กับความฉิบหาย เราก็คงจะต้อง คิดว่าความฉิบหายที่เริ่มปรากฏขึ้นที่ตัวเรานั้น เราเองก็จะได้รับก่อน อย่างเช่น ความสุขเห็นง่ายที่สุดคือความสุขของเราก็จะลดน้อยถอยลงไปกว่าตอนที่เราไม่มีการผูกพยาบาทกับใคร เพราะฉะนั้นบรรดาคุณธรรมประจำตัวเราก็ค่อยๆลดต่ำลงไปอย่างเช่นพวกความเมตตากรุณาความกตัญญูศีลธรรมวินัย วัฒนธรรมก็จะค่อยๆลดแล้วพังทลายลงไป นั่นก็คือเริ่มทำความฉิบหายให้แก่คนอื่นเหมือนกับตัวเองที่เคยคิดไว้ เพราะฉะนั้น เราก็เลยต้องคิดว่าผู้ที่ได้รับ ความฉิบหายนั้นที่แท้ก็คือตัวเราเองในฐานะที่ก่อให้เกิดความปองร้ายผูกพยาบาทเขาด้วยผู้หนึ่ง ท่านผู้ฟังคะรายการธรรมะรับอรุณตอนสารคดีธรรมะพุทธศาสตร์โดยพันเอกปิ่นมุทุกันสำหรับเช้าวันนี้ก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเช้าวันนี้ขออำลาจากท่านผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ